สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนินภาสุภวงศ์เป็นครูกศนตำบลหัวนา วันนี้เราจะมาศึกษาแหล่งเรียนรู้ของกศนตำบลหัวนาที่บ้านข่าใหญ่กันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็มาถึงกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองของตำบลหัวนาแล้วนะคะ เราเข้าไปรับชมในกลุ่มเราเลยค่ะ คุณครูกศนนะคะ จะมาสัมภาษณ์แม่ว่ากลุ่มของเราจัดตั้งกลุ่มทอผ้าได้ยังไง มีสมาชิกกี่คนให้แม่เล่าให้ฟังเลยค่ะ
ค่ะกลุ่มของเราเริ่มมาจากการที่อยากทำ แล้วก็เข้าไปหาหน่วยงานสนับสนุน เริ่มแรกก็คือจาก สำนักงานแรงงานจังหวัดแล้วก็กศน.อำเภอเมืองค่ะ เข้ามาสนับสนุนในการ อบรมการย้อมสีธรรมชาติ ก็เลยเริ่มทำมาเรื่อยๆค่ะ
สมาชิกของเรามีกี่คนคะแม่
26 คน
สีการย้อมสีธรรมชาตินี่ผืนไหนของเราที่เป็นสีธรรมชาติคะหรือทุกผืน
อ่า พื้น นั่นค่ะ อันนั้นคือย้อมคามค่ะ
ย้อมคาม
ย้อมคาม
กรรมวิธีเริ่มจากกรรมวิธีในการย้อมเลยค่ะแม่
คาม เริ่มจากการปลูกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะเริ่มจากว่าย้อมคามสีคามเนี่ย วิธีย้อม
วิธีย้อมคือ <coughs> คาม1 กิโล เราจะมาผสมกับปูนน้ำด่าง แล้วก็ น้ำเปล่าน้ำเปล่านี่ก็คือน้ำที่เป็นน้ำฝนไม่ให้มีด่าง แล้วก็ เอามาย้อมคาม1 กิโลจะย้อมหัวฝ้ายได้ประมาณ5 ขีด
แล้วมีสีอื่นไหมคะนอกจากสีขาวเนี่ย
นอกจากสีครามใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวนี้ค่ะ สีหมากคูณ สีหมากคูณแล้วก็กฐินบ้านเราอะค่ะ
ค่ะ
สีหมากคูณนี่จะย้อมได้สีเหลืองค่ะ สีเหลืองก็ได้ สีน้ำตาลก็ได้มันขึ้นอยู่กับวิธีการย้อมเทคนิคในการย้อม
แล้วผ้าแต่ละลายของแม่นี่ มีผ้าลายประจำของบ้านเราไหมคะ
ค่ะแล้วเราก็จะไปดูวิธีกรรมวิธีในการทอนะคะเชิญแม่เลยค่ะ
ทีนี้ทอผ้าถุงค่ะ ตัวนี้เป็นสีหมากคูณค่ะ
อันนี้สีธรรมชาติใช่ไหม
ค่ะ
สีธรรมชาติ
อันนี้ก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ สีกฐิน สีเหลืองได้มาจากกฐิน อันนี้
กระถินทุกวันกระถินวันนี้
กฐิน อันนี้เป็นฝ้ายค่ะ
ลายอะไรคะนี่
อันนี้เรียกว่า ผ้าสองตะกอน
ตอนนี้ครูหวีลองผ้า ผ้ามีแต่ผืนสวยๆนะคะ เลือกซื้อได้นะคะ